ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่นับแคล ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนออกกำลังกายครับ ให้ใช้สูตร หนึ่ง สอง สาม โดยสัดส่วนของสารอาหารจะเป็นดังต่อไปนี้ครับ คือให้คุณทานแป้งนะครับ ใน ปริมาณนะครับ เอาน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมนะครับผมคูณสามนะครับ จะได้เป็นปริมาณของแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตที่คุณจะต้องกินในแต่ละวันนะครับผมเป็นปริมาณกรัมเนาะนะครับ พอทีนี้นะครับในส่วนของโปรตีนบ้างนะครับ ให้เอาน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมของคุณนะครับ ไปคูณสองนะครับ จะได้เป็นปริมาณโปรตีนเป็นกรัมที่ร่างกายของคุณต้องการสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะนะครับ ที่คนไม่นับแคลด้วยนะ อันนี้บอกก่อนนะครับ และ อีกอันนึงครับผมก็คือหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือการเอาน้ำหนักตัวของเราเป็นกิโลกรัมมาคูณหนึ่งนะครับ จะได้เป็นปริมาณไขมันที่เป็นกรัมสำหรับการกินอาหารของเรานั่นเองครับ แต่ว่าการทำในลักษณะนี้ครับผม เราต้องใช้วิธีการสังเกตนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คิดค่า deficit ถูกปะเราไม่ได้คิดพลังงานในค่าลบ เพราะเราไม่รู้เลยว่าการคิดพลังงานในค่าลบของเราเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่เท่าไหร่ถูกไหมนะครับ ดังนั้นให้ใช้มาตรฐานนี้นะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ตรงนี้นะครับผม ทีนี้นะครับให้คุณกินในพอชั่นนี้นะครับ คือ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เนาะนะครับ เอาน้ำหนักตัวของคุณเนี่ยเป็นกิโลกรัม แล้วก็มาคูณหนึ่งนะครับ คูณสอง คูณสาม จะได้เป็นปริมาณไขมันนะครับ ตัวของโปรตีนแล้วก็ตัวของแป้งนั่นเองครับผม ทีนี้นะครับลองกินไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ถ้าเจอว่าน้ำหนักและไขมันส่วนเกินไม่ลง ให้ทำการ ปรับตัวของสัดส่วนสารอาหารลงมานะครับผมทีละหน่อยนะครับ ลงมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดครับผมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถชั่งน้ำหนักตัวของอาหารของคุณได้เนี่ยนะครับ หรือถ้ารู้ปริมาณที่แน่ชัดนะครับของอาหารของคุณได้เนี่ยก็จะดีมากๆครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสังเกตเห็นว่าเออปริมาณอาหารเท่านี้นะครับที่คำนวณมาเนี่ยเฮ้ยแม่งน้ำหนักมันไม่ลงว่ะ ทีนี้ต้องทำไงนะครับ อย่าเพิ่งตีอกชกหัว อย่าเพิ่งงองแง อย่าเพิ่งโวยวายว่าไม่ work ไม่ work ปรับลงนะครับ ลองควบคุมปริมาณลงมาอีกนิดนึงนะผมสักประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆสารอาหารของคุณแป้งโปรตีนไขมันนะครับ คุณจะเจอว่าในสัปดาห์ถัดถ้าเกิดว่ามัน work นะครับ คุณก็จะมีน้ำหนักที่ลดลงมา แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากที่จะลดอาหาร ผมแนะนำให้เพิ่มจำนวนวันในการฝึก weight training ของคุณ หรือเพิ่มเวลาในการฝึก cardio ของคุณเนี่ยนะครับ ให้มันเพิ่มสูงขึ้นครับผมนะครับ ก็คือพลังงานเนี่ยจะอยู่เท่าเดิมใช่ป่ะ แต่ว่าคุณใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้น ก็แปลว่าคุณก็จะสามารถเผาผลาญไขมันได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผม วิธีการง่ายๆแบบนี้เนาะ ใช้วิธีการสังเกตเอานะครับ เป็นหลักนะครับสำหรับคนที่ไม่นับแคลนะครับ